น่าเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ อยู่ที่หน้าโรงเรียนเหล่าโพสีนะครับพี่น้องโรงเรียนบ้านเหล่าโพสีนะครับ ตรงตรงไปก็จะกลับไปทางภูกระแตเนาะ แต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ จะไปทางอบตทุ่งหลวงนะครับ ทางบ้านทุ่งหลวงนะครับ ฟังพุ่นเป็นอนามัยนะครับ นี่โรงเรียนบ้านเหล่าโพสีนะครับหนองคายอีกสามสิบสองกิโลเมตรนะครับ ทางนี้ลาดออกหนองคายก็ได้เนาะ อ่า อันนี้เป็นโรงเรียนนะครับโรงเรียนบ้านเหล่าโพสีนะครับ อันนี้ก็เป็นลานกิจกรรมของ อนามัยนะครับของ นี่ อ้าวคือเลิกเรียนแล้วลูก เลิกแล้วเหรอ โรงเรียนบ้านเหล่าโพสี อืม อ๋อ อ๋ออ๋อนี่คือบ่รู้ว่าเขาเว้าหยังกันก็เลยอ๋อ โอ้เพิ่นลาดยางถนนใหม่นะครับเออทางโค้งสวย อันนี้เป็นบ้านเหล่าโพสีนะครับอ่า เอาก็มาเลาะเลาะในบ้าน จะทะลุออกไปทางโน้น นะครับ มาอันนี้บ้านเหล่าโพสีนะครับ อ๋ออันนี้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อืม มีการ ซ่อมทางอ๋อเป็นวางท่อขุดท่อใหม่เออ ซ่อมทางใหม่ครับก็ดีครับดีดีดี เนาะเจริญหมดแล้วพี่น้องนี่ทางนี้ก็ เป็นลาดยางหมดแล้วนะครับมีไฟทางถนนเรียบร้อยนะครับสวยงาม นี่นะครับ บ้านเต็มสองฝั่งข้างทางนะครับบ้านบ้านเราโพสีนะครับบ้านเรา อ๋อมีร้านค้าโกโก้พาณิชย์นะครับอยู่อยู่ได้บ้านพอดี โกโก้พาณิชย์จ้า จ้า <laughs> นี่ออกไปนี่ก็เป็นทุ่งนาแล้วนะเขาก็จะลัดไปเรื่อยๆนะครับ อ่าโอ้ทุ่งนากว้างสวยทุ่งข้าวสวย อ๋อ อันนี้เป็น มันมีวัสดุก่อสร้างหินทราย ทางพูดงามงามต้นข้าวงาม ทุ่งนากว้างสวยงามนะครับ เลยจากบ้านเหล่าโพสีมานิดนึงนะครับพี่น้องก็เจอหมู่บ้านต่ออีกแล้วนะครับ นี่ ขายร้านก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวอาหารตามสั่งนะครับ จะเป็นบ้านทุ่งหลวงนะครับโอ้อยู่ติดกันเลยบ้านโพสีกับบ้านทุ่งหลวงบ้านเราโพสีกับบ้านทุ่งหลวงติดกันเลยนะครับ อ่านี่เป็นบ้านทุ่งหลวงแล้วนะครับบ้านทุ่งหลวง อ๋อ ทุ่งหลวงซอยหนึ่งนะครับอืม บ้านทุ่งหลวงบ้านทุ่งหลวงเออบ้านนี้เป็นอยู่ติดถนนเลยนะครับเป็นทางลาดยาง เออเออเออ อ๋อ ช่วงนี้จะเป็นหน้ากฐินนะครับพี่น้องอ๋อมามามาโอ้มีตลาดนัดบอก วัดสุขประชานี่แหละเฮาเฮาก็เลาะมาเรื่อยๆแล้วเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นมีอีหยัง อ๋อจะเป็นวันพุธจะมีตลาดนัดกำลังตั้งกันอยู่เนาะให้พี่น้องเพิ่นมา ตั้งตลาดนัดกันนะครับ อ๋อ ก็ก็มาเลาะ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  ขอเลาะชมนะครับอืม ขอเลาะชมโอ้อันนี้เนี่ย อ๋อตายแล้วภาพจิตรกรรมฝาผนัง โอ้เป็นจะเป็น โปรดนรกกามีนะครับอืมโอ้เออเพราะว่าธรรมดาเขาก็จะวาดภาพอื่นด้วยอันนี้เพิ่นก็วาดเป็นปีนต้นงิ้วนะครับเออ นี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะพี่น้องนะอ๋อ กำลังตั้งกันอ่ะ โอ้เมื่อหน้าเราสิคันเรามาอันนั้นจากหน่อยเราก็สิได้มาย่างตลาดนัดนำ จ้า ครับ จ้ะ แต่พี่น้องน่าจะ หน้าตาคุ้นๆอยู่เนาะเพราะว่า ไทยเพิ่นตลาดนัดเพิ่นก็จะ ขายอยู่หลายนัดนะแล้วก็จะมานัดนี้นำนัดนั่นนำนะครับ อันนี้เราจะได้รู้ไว้ว่าวันพุธเนาะวันพุธมีตลาดนัดทางนี้นะครับ อ่ะ เป็น บรรยากาศสดเข้ามาชมนิดหนึ่งเนาะจ้า ขออนุญาต <laughs> มาแบบไม่บอกใคร อ่ะ ไปทางนู้นต่อจ้านี่เป็นบ้านทุ่งหลวงนะครับพี่น้อง มันทะลุมันซอดไปหลายบ้านเนาะนี่ เชียงอาด บ้านหนองหัวบ้านปากสวยอ๋อบ้านเชียงอาดบ้านหนองหัวบ้านปากสวยบ้านจี โอเคโอเค อ่า เจ้าหน้าที่กำลังซ่อมแซมสายไฟ โรงเรียนทุ่งหลวงนาขามนะครับเดี๋ยวเอาเห็นป้ายโรงเรียนแล้วมองหาก่อน อยู่ทางใด เออ เห็นละเห็นละ นะครับ โรงเรียน นี่ โอ้ โรงเรียน โรงเรียนบ้านทุ่งหลวงนาขามนะครับโอ้โรงเรียนใหญ่โรงเรียนใหญ่ โรงเรียนบ้านทุ่งหลวงนาขาม นี่จะเป็นบ้านทุ่งหลวงนะครับน้องอ่ะ ไปเดี๋ยวไป ไปให้สุดบ้านเลยละกันเนาะ แต่อบตเลี้ยวข้างไหนเนาะลืมละ มีบ้านใหม่บ้านเก่าบ้านปรับปรุงขึ้นใหม่กัน เป็นตนาอยู่ดีนะครับบ้านนี้เออนาเป็นตะอยู่ดีนะครับ ติดถนนเลยสะดวกสบายนะนี่นะครับ อันนี้จะเป็นบ้านทุ่งหลวงนะครับ มีร้านก๋วยเตี๋ยว อ่า เดี๋ยวผมมีปั๊มน้ำมันนำเด้ออยู่นี่ นี่ก็ท้ายบ้านละเนาะเอ้ามาท้ายบ้านละ อ่าต่อจากบ้านทุ่งหลวงนะครับจะมาถึงบ้าน บ้านต่างคำบ้านอ่าหนองแหวนนะครับทางแยกเนาะแล้ววันนี้ผมจะพาย้อนกลับเป็นจะเป็นบ้านเหล่าต่างคำนะครับพี่น้องเออได้ยินแต่ได้ยินแต่ชื่อบ้านนะครับมามาบ่ฮอดสักเทื่อเนาะนี่ครั้งแรกคือกันนะครับ เห็นไทยพี่น้องเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็เพิ่นก็เอาข้าวมาตากเขาบ่มีร้านตากเขาก็ตากตามข้างทางนี่เนาะนะครับ อ๋อเพิ่นได้เพิ่นได้อันนี้ก่อนเพิ่นได้ก่อน จ้าสวัสดีครับผมขอถ่ายลง เฟซบุ๊ก หน่อยนะครับคุณแม่โอ้ ได้เกี่ยวก่อนหมู่แล้วเนาะ
ไปหลายรอบ
เกี่ยวไปหลายรอบหรือเปล่าครับอ๋อวันนี้เขาเอามาตากเอ๊ะตากจากมือครับนี่ค่อยจะเก็บ
ไปแล้วสองไปแล้วนี่สอง
อ๋อตากนี้สองแดดที่สองแล้วสองมือแล้วเนาะมันครึ้มลมหนาวมาแล้วเด้อ <laughs> จ้า
เออเพิ่นยังว่าฝนสิตกอยู่
จ้านั่นแหละแม่มันครึ้มอยู่โอ้เขามีจากไรล่ะแม่ เขามีจากไรของแม่นะ
เกี่ยวมาแปดไร่
เกี่ยวมาแปดไรโอ้จ้าจ้า จ้าเอาเอาเอามันครึ้มแต่ว่าบ่ตกที่พ่อ
แม่ก็ตกหลาย
จ้า เอาอุตส่าห์ตากแล้วเนาะจ้านี่นี่นี่มันตากเข้ากันได้แวะจอดถามนะครับนี่ตามร้านบ้านอย่างก็ตากได้เบิดเลย โอ้ครั้งนี้ได้ตากเข่าก่อนหมูแล้วเอา นะครับเพราะว่าเห็นเห็นถามถามอ่าหมูที่ว่าเห็นนาเพิ่นก็บอกว่ามันเป็นพันธุ์เข่านำเนาะอ่านะครับบางพันธุ์ก็ มันมันเร็วนะครับเออมันเร็วก็จะเก็บเร็วแน่นะครับบางพันธุ์ก็ ซ่าแน่นิดนึงเนาะถ้าต้นใหญ่นะครับอ่ามันแซ่บกว่ากันอยู่สั้นก็เลยว่าอ๋อโอเคนะครับ นี่ อ่า อันนี้จะเป็นบ้านเราต่างคำนะครับ โอ้มีร้านลูกชิ้น ร้านลูกชิ้นร้านลูกชิ้นอ่า หมู่บ้านใหญ่นะครับพี่น้องเจริญนะครับนี่มีร้านค้ามีอย่างหลายแล้วนะครับแล้วก็ทางนี้จะลัดออกไปหนองคายได้เนาะ นี่นี่นี่บางคนเพิ่นกลับมาตากในโรงเรียนนะครับขอขอใช้พื้นที่แน่จังซี่นะครับเนาะ นี่จะเป็นโรงเรียนบ้านเหล่าต่างคำนะครับ โรงเรียนบ้านเหล่าต่างคำ ก็ทะลุไปหลายบ้านนะครับพอดีเห็นป้ายจะเป็นบ้านหนองแหวน บ้าน บ้านโคกหัวฟูป่ะครับนี่นี่นี่อ่านป้ายมึง บ้านโคกหัวฟูทะลุไปปากสวยก็ได้มีหลายทางนะครับเออ จ้ะ แต่ว่าอันนี้เขาเขาย้อนมานะครับเขาย้อนมา ถ้าจะไปหนองคายเราต้องกลับไปทางอีก ครับเป็นอีกทางหนึ่งเนาะ แต่ว่าให้เมืองบ้านเมืองเป็นงามๆมีแต่บ้านใหญ่ๆนะครับ วัดบ้านโนนตาลนะนี่ นี่ ครับมาลอง อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปทางพุ่นเราจะไปทางหนองคายนะครับ อันนี้ปั๊มน้ำมันร้างนะครับปั๊มน้ำมันห้างโอ้ก็จะเป็นตลาดเนาะตอนนี้ตลาดน้อยนี่เห็นเป็นโต๊ะตั้งอยู่นี่นะครับ โอ้ตอนนี้อยู่ที่บ้านเชียงอาดนะครับพี่น้องแล้วก็ที่เพิ่นว่าเป็นสะพานยาวๆเป็นหนองเออเออเออเขาก็เลยโอ้เพิ่งได้มาเห็นนะครับ โอ้สวยงามอีหลีสวยมากสวยมากเลยที่ว่าเขามาหาป่ากัน ยังเป็นเขตพลพิสัยนะครับพี่น้องจะข้ามไปอำเภอเมืองนะครับ โอ้สวยมากเลยอันนี้บ้านเชียงอาดนะครับเออบรู้ว่า มีแบบนี้น้ำเนาะว่าว่าว่าบ้านเรามีทั้งแบบนี้น้ำนะครับเออเพิ่นเป็นหนองน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ เป็นที่น้ำท่วม เออประมาณนั้นนะครับพี่น้องโอ้สวยสวยสวย นี่มีไทบ้านมาหาปลาอยู่นะครับ โอ้ทางพุ่นกระหลายนะครับนี่เป็นหลายร้อยไร่นะครับที่แบบ นี่นะครับโอ้ไปดูไกลๆสวยมากสวยมากโอ้ โอ้เพิ่งเพิ่งเคยมาเห็นนะครับพี่น้องเพิ่งเคยมาเห็นตื่นเต้นอยู่สวยมากสวยมากเป็น unseen ของพลพิสัยอีกหนึ่งที่นะครับที่ว่าผมก็บ่รู้เนาะเพิ่งได้มาเห็นคือกันนะครับนี่ งามอีหลีงามอีหลีบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดี เออเป็นทางผ่านที่จะลัดไป ทางอ่าหนองคายนะครับจะออก ซอยตรงทะลุไปใกล้ๆโรงเหล้านะครับพี่น้อง โอ้สวยมากเลยสวยสวยสวยบรรยากาศดีน่าจะ พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงหน้าน้ำนะครับ น้ำกะ หลายเนี่ยจากหน่อยเนาะแต่ว่าขนาดหน้าแล้งนี่จะ อืมต้อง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 มาเมืองใหม่นะครับว่าเป็นยังไงหน้าหน้าแล้งเนาะนี่นะครับ เออเดี๋ยวเห็นเป็นสิทธิ์เบ็ดทั้งพุ่นแล้วไป ขอสัมภาษณ์ขอชมแน่นะครับ เออนี่นี่นี่เขาก็ได้ปลาเยอะ อู้ อืม โอ้มีคันเบ็ด หลายคันนะครับอืม จ้าสวัสดีครับโอ้ผมเพิ่งเคยผ่านมาได้หลายได้หลายแล้วป่ะครับ
ก็ได้กินเลยนะครับ
อ๋อป้าเด็กมันเต็มถังอยู่เลยเอาเอาเอาอ๋อเอาเขาเขาห้องน้องอย่างนี้นะครับ
น้องอย่างช่วยเสี่ยงอาจครับ
ห้วยเชียงอาดอ๋อห้วยเชียงอาดนี่แหละอ๋อแต่ว่าคันคันอันนี้หนาน้ำน้ำมันเลยหลายเนาะมันมัน อ๋อธรรมดาก็เป็นห้วยแค่นี่จะซื้อมาเนี่ยมันมันท่วมมันท่วมนานะมันบอกครับตอนนี้ อ๋อตอนนี้ท่วมน้ำน้ำก็เลยกว้างเป็นนี่ไปเลยเนาะ อ๋อจะเป็นห้วยเชียงอาดนะครับพี่น้องเอองามงามงามโอ้มันได้มันได้ป่าเต็มถังอยู่นะครับ ปลาคนเดียวนี่ได้หลายมีหลายคันเลย เอา
ดูพูดไม่ได้หรอกพูดได้หลายกว่า
หม้อครับอ๋อได้ป่าอย่างนะครับ
ขาวครับ
ได้ป่าขาวอ๋ออยู่นี่โอ้ออกมาแต่จากโมงเหรอพี่
มาจะแปดโมงครับ
มาแต่แปดโมงโอ้ นี่นี่ เป็นล่ำเป็นสันเลยเนาะ <laughs> เอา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 ได้ปลาไปแก้มเป็นลาบอยู่นะครับเออบรรยากาศดีเพิ่งเคยผมเพิ่งผมมาจากพลพิสัยแล้วไม่ค่อยได้ผ่านทางนี้เขาว่ามีเขาหาปลากับตรงนี้วิวงามกันเลยเอ้าอยากแวะมาเมืองนั่นเนาะจ้า
เดี๋ยวน้ำอยู่กับพี่น้ำท่วมหมดแล้ว
ครับโอ้ตัวนี้นี่นี่น้ำท่วมสิบรรยากาศดี งามหลายอีหลีงามงามงามนะครับพี่น้อง เออเป็นห้วยเชียงอาดนะครับมันว่าห้วยเชียงอาดเออ นะครับ สวยมากสวยมากเลย อ้าวสำบายดีครับพ่อแม่พี่น้องไทยพลพิสัยบ้านเฮาครับมาฮอดแล้วเนาะกับห้วยเชียงอาดนะครับพี่น้องเพิ่งถามข้อมูลกับพี่เพิ่นมาสิดเบ็ดกันนะครับแล้วก็โอ้บรรยากาศดีอีหลีนะครับ เออนี่นี่นี่ อยู่บ้านเชียงอาดนะครับพี่น้องบ้านเชียงอาดเนาะ นะครับ สวยมากสวยมากเพิ่งเคยมาเห็นนะครับเพราะว่าหลายคนว่าอยู่ว่าเป็นสะพานยาวๆของมหากาป่ากันหลายๆนะครับเขาก็เลยแบบเออเอาวันนี้มีโอกาส ว่างนะอากาศดีๆแดดพอแห้งหลายก็เลยพามาเลาะนะครับออกมาเลาะเมืองเนาะนู่นโอ้เห็นไกลๆจะเป็นแพนะครับแล้วเขาเบ็ดสะดุ้งใหญ่ๆเนาะ เออถ้าอยู่ใกล้ๆจะไปเลาะเมืองอยู่นะครับนะมันไกลนะแล้วก็ตอนนี้น้ำไหลมันก็จะท่วมทุ่งนาไปน้ำนะครับก็เลยเห็นเป็นหนองกว้างนะครับพี่น้อง เออแต่ว่าธรรมดาเพิ่นว่าก็เป็นห้วยนี่นะครับเป็นห้วย ก็พอได้ป่าได้อย่างอยู่นะครับว่า นี่ ถือว่า บรรยากาศดี ดีใจที่ได้ออกมาเห็นนะครับเออนี่แหละความสุขของคนที่มักเลาะเนาะเฮามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล้วเฮากับป้ายนะครับเออแต่ว่ามันไปไกลหลายบ่ได้ก็ช่วงนี้ก็เอาเอาเอาเมืองใกล้ๆทางนี้ก่อนก็ได้นะครับโอ้มีเสียงนกมีนก สวยมากสวยมาก <laughs> เสียงอยืดเสียงขึ้นมาจากใกล้ๆนะครับ อ้าว เป็นสะพานข้ามห้วยยาวนะครับพี่น้องแล้วก็ นี่ พอฝนตกมันท่วมทุ่งนาเป็นน้ำกำแพงเมืองเป็นมุมกว้างเนาะมันมันก็ดูแบบกว้างใหญ่นะครับพื้นที่เยอะนะครับ อ่ะก็มีรถเที่ยวกันอยู่นะครับ รถบรรทุกจะเลี่ยงนะครับจะเลี่ยงมาเที่ยวทางนี้เนาะเห็นว่านะครับรถบรรทุกจะหลายอ่าไป นี่อีกหนึ่ง unseen ที่พลพิสัยบ้านเฮานะครับจะเป็นห้วยเชียงอาดนะครับบ้านเชียงอาดจะเป็นเขตของตำบลเหล่าต่างคำอยู่นะครับอำเภอพลพิสัยอยู่นะครับพี่น้องผมก็เพิ่งเคยมาเพิ่งเคยลัดมาทางนี้เนาะเออเออเออเฮาก็ได้ได้มารู้เส้นทางนำกันเพิ่งได้มาเห็นด้วยกันแล้วก็สมคำล่ำลือนะครับที่ว่าสวยนะครับบรรยากาศดีแล้วก็สะพานสะพานยาวนะครับสะพานยาวเลยเนาะนี่ นะครับ แอดมินโอและหนองพาเลาะนะครับรายงานจากบ้านเชียงอาดนะครับตำบลเหล่าต่างคำอำเภอพลพิสัย จังหวัดหนองคายนะครับนี่ ดีใจได้มาเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อหน้าแบบว่าหาชุด ชุดสวยๆแต่งชุดดีๆมาถ่ายรูปนะครับมาถ่ายภาพนี่สวยมากสวยมาก บรรยากาศดีอีหลีพี่น้อง อืม